เราก็พยายามพูดสิ่งที่เราเห็นว่าเออเราไปกด
มึงคิดเอาเถอะกูต้องคิวตั้งแปดต้องหกคน
ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ดีที่ที่ยังไงที่พูฟว่าเขาทำจริงไงเออ
ใช่ซึ่งซึ่งเราก็คิดว่าสีขาวเนี่ยจะแบบเออมาช่วยเราไง
มึงมึงให้ Lambo Ya มาช่วยกูหน่อยก็ได้เถอะกูคิวคนเดียว กูต้องการฆาตกรอีกคนนึง
แต่เมื่อกี้ก็กบก็กบก็แบบสันนิษฐานได้ดีไงก็เลยแบบเออโอเค
ไม่ไม่เมื่อกี้เหมือนมีคนบอกไงว่าใครก็ได้ฆ่าพยูนมันมันเอะไงก็เลยอ๋อสักหน่อยไป
ขอบคุณนะขอบคุณนะที่กล้าไปดู
ทำไม
พยูนโดนเก็บเก็บเลยพยูนเพื่อนเยอะ
ไม่มันสติ๊กกันเป็นคู่อยู่แล้วไงมันทำอะไรไม่ได้ยังไงก็ต้องทำอ่ะ
เออ
เขาขอลาไปนอนทุกคน
ครับสวัสดีครับ
เตงตัวแดง
ค่ะ
สวัสดีฮะ
ค่ะ
เนี่ยมาอยู่ห้องคอมทีไรงงทุกทีดูไม่เป็น
มันจะดูว่าใครวิ่งไปทางไหนนะซ้ายขวาบนล่างอ่ะ
แต่ที่เป็นชื่อห้องปะ
พี่บีเอ็มพี่บีเอ็มอยู่กับสีน้ำเงินเมื่อกี้
เออ
พี่วี
พลอยจำได้ เพราะว่า
ไม่ทำไมค้าง
อย่าเพิ่ง
ไม่ไม่คือเมื่อกี้
อย่าเพิ่ง
เมื่อกี้ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ไฟมันดับนะพี่
มันไม่นานเลย มันไม่นานเลยไปขอพูด เพราะว่า
ไม่พลอยพี่พี่พูดงี้นะกบฟังพี่นะพี่เจอสีขาว
ค้าง
แวบๆอยู่ซ้ายมือ
เฮ้ยพี่พี่พี่ไฟมันดับพี่คือฟ้าทำ quest อยู่ฟ้าไม่เห็นพี่
แล้วแล้วสีแดงอยู่ตรงไหนทำไมมาเห็นพี่
ไม่พลอยจะเล่าไทำอะไรให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่าพี่บีม
พี่
พี่บี
พี่เป็นคน
อย่าเพิ่งฟัง
กดแจ้งแต่พลอยพลอยพลอย
คนเอาพี่บีมคนแจ้งก็ report ได้ป้าฟังก่อน
เออเออ
พี่ไม่ได้พี่
เสียงเสียง
ค่อยๆพูดกันนะ
พลอยต้องฟังพี่ก่อนเพราะพี่คน report
อ่าแล้ว report พี่ก็ฆ่าได้ถูกไหม
ใช่เรายังเคยโดนสีชมพู report กด report เลยฆ่าเราเลย
แต่ก็ฟังเราก่อนไงเรา report เราพูดก่อน
เออพลอยไม่เล่าเรื่องฟังเรื่อง
เอาเห็นไหมเห็นไหมเราจะพูดก่อนเขาจะไม่ให้เราพูดก่อนเลย
เอาไหมฟัง
อีพลอยมึงสวมบทเป็นอีอุเหรอ
ไม่
แต่ที่แน่ๆคือสีขาวอยู่ในห้อง
ใช่ใช่ฟ้าทำ quest อยู่
อ่ะดู
ทำเพื่อทำไม
สีขาว
ไม่มีคนยืนอยู่ตรงไฟเลยมีแต่สีดำยืนเอ้ยมีแต่สีเอ้น้ำเงินเนี่ยตายอยู่ตรงที่แก้ไฟ
เอ้ยไม่ก็ก็ไม่ก็ฟ้าทำทำทำ quest เสร็จแล้วฟ้าเสร็จไอ้เขาเรียกว่าอะไรจอมันลงมาปุ๊บแล้วพี่บิมก็กด report
ก่อนหน้า นี้พี่อะดูแอดมินอยู่ แล้วมีพลอยกับฟ้ามาด้อมๆมองๆที่แอด
พลอยไม่ได้ด้อมเพราะว่าพลอยไม่ได้เดินเข้าไปเลย
พลอยเป็น
ฟังเรื่องของพลอยมีอยู่ว่าในห้องแอดมินก่อนหน้านี้มีสีขาวสีดำแล้วก็พลอยอยู่ในห้องแอดมินไอ้ปาล์มน่ะวิ่งมาจากห้องที่ไฟดับ ตอนนั้นไฟยังไม่ได้ดับ แล้วพลอยก็เลยวิ่งลงมาข้างล่างจะไปตู้กดน้ำพลอยเดินไปแล้วแล้วทีนี้พอเห็นไอ้ปาล์มวิ่งลงมาพร้อมพลอยแล้วมันก็กลับเข้าไปในห้องห้องที่ไฟดับเมื่อกี้ แล้วพี่บีมก็กด
ถ้าอย่างนั้นถ้าเมื่อกี้พลอยไม่ได้อยู่ก็คือน้องฟ้า เพราะว่าน้องฟ้าอยู่ตรงนั้น
เอาพี่บีมแต่มันก็เป็นไปได้ที่เป็นพี่บีมฮะ
ไม่ไม่ใช่ที่แน่นอน
คือจะปุ๊บว่าสีสีเหลืองอะกับสีส้มอะยืนเฝ้าสีส้มทำ quest อยู่นะ อันเนี้ยปุ๊บสีส้มผมปุ๊บสีส้มให้ได้ว่าสีส้มไม่ได้เป็นครับ
อ๋อโอเคไม่ไม่สีส้มไม่เกี่ยวแต่เมื่อกี้พี่เห็นสีขาวอยู่ในห้อง แต่คือที่พี่สงสัยคือทำไมพลอยดาวถึง ถึงคิดว่าเป็นพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
ใช่ก็พอเห็นพี่บีมวิ่งไปหาไอ้ปาล์มเมื่อกี้นี่ไง เห็นแบบต่อหน้าต่อตา
เอาทำไมไม่ฟังพี่ล่ะว่าสีฟ้าเขาก็อยู่ในห้องก่อนที่พี่จะไปเจอ
ขาวพี่สีขาวพี่ฟ้าพี่ฟ้า
สีฟ้าเนี่ยวะ
เออแล้วน้องน้องฟ้าอยู่ซ้ายมือไม่แก้ไฟ
พี่บีม
ไม่ถ้าไม่ใช่สีถ้าไม่ใช่สีถ้าไม่ใช่สีพี่บีมก็สีขาวเท่านั้นเลย
ไม่แต่พลอยแบบว่ามามาที่พี่เต็มร้อยเลยไงไม่ใช่พี่
แต่พลอยก็เต็มร้อยกับพี่บีมเหมือนเดิมไป
พี่บีมแต่มันก็เป็นไปได้ที่พี่บีมฆ่าแล้วก็ report ก่อนที่ฟ้าจะกดออกมาเจอ
ไม่แล้วทำไมฟ้าไม่แจ้งอ่ะ
เปล่าเพราะ เพราะว่าตอนนั้นไฟมันดับไงพี่มันมองไม่เห็นพี่ไฟมันดับพี่
ไม่ไฟมันดับฟ้าก็ต้องแก้ไฟเพราะฟ้าอยู่ในห้องไฟฟ้าไปทำ quest ทำไม
ใช่ มันมันมี quest ตรงนั้นไงแล้ว quest ทำ quest
เขาทำ quest ก่อนไฟดับ
ทำไมไม่แก้ไฟ
เออมันทำ quest ก่อนไฟดับไง
พี่เข้าไปแก้ไฟพี่ก็เจอศพแล้วฟ้า
เพราะว่าไอ้ปาล์มฆ่าตัวตาย
ไฟช็อตตายไฟช็อต
มึงก็ว่าไป
เอาโหวตเลยนะไม่ไม่ขาวก็แดงแหละถ้างั้นอ่ะ แต่แต่มั่นใจว่าขาวเมื่อกี้
เพราะว่าพลอยอยู่
ถ้าพลอยอยู่ในห้อง
ตรงตู้กด น้ำ
ไม่ใช่ฟ้าเหมือนกันอืม
โอนเลยจ้าสีเขียว
อีแบงค์มึงโหวต
เออของกูค้าง ของกูค้างกูกดอะไรไม่ได้ กูอยู่ที่ห้อง
กูงงมาก
ประกอบเพชร
คนกดแจ้งที่พลอยพูด
กูอยู่ที่ห้องประกอบเพชรโหวตกูที่เอากูออกก็ได้
ไม่รอรอรอสิบวิรอสิบวิรอสิบวิเดี๋ยวมันจะเกม
กูอยู่ห้องประกอบเพชรเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ฆาตกรฟังเรานะถ้าเกิดเราตายฝากฆ่าสีแดงด้วย
น่ะฝากบอก
ปากกาสีแดงปากกาสีแดงด้วย
ฝากฆาตกรอีกแล้ว
โอ้โห แล้วมึงไปเชื่อกูเลยกูไม่ได้เป็นด้วย
มาฆาตกร
พลอยพลอยคือแบบว่าโดนพลอยต้มสุดฤทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ขยับได้แล้ว นี่นี่อันนี้มันทำ นี่ ทำอะไร ไม่เคยดู แล้วอีกเนี่ย อ้าว
เห็นไหม
พี่บีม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 
เต็ม เลย
พี่พลอย พี่พลอย
ไม่ ปาล์มพูดมาขอพูดปาล์มเห็นจังหวะที่กูเห็นไหมที่กูวิ่งออกมาถูกปะแล้วพี่บีมก็วิ่งเข้าตามมึงไป แล้วพี่บีมก็กด report ซึ่งกู
ไม่น้องฟ้าอยู่ในห้องไงพลอยไม่ฟังพี่ไง
เออ แล้ว Lambo Ya อยู่ในห้อง คือมึงอะขึ้นมากับพี่บีมพี่บีมอย่างเดียวเลยมึงไม่ให้พี่บีมพูดเลย
งงเลย
เออ แล้วแล้วพลอยดาวเถียงจะเป็นอีอูอันนั้นเลยกูว่าหรือใคร
คือ พลอยคือตอนนั้นอะตอนตอนที่กูเห็นพี่บีมวิ่งเข้ามากูว่า Lambo Ya โป๊แตกแล้วไงตอนนั้นอะคือไม่มีทาง
จังหวะนั้นคือโป๊แล้ว
คือมึงพูดมาปุ๊บกูสงสัยเลย Lambo Ya กับมึงแน่ที่เป็น กูนั่งขำโอ้โห มึง กี้กูต้องไปปิดไมค์นั่งหัวเราะไอ้เหี้ย กูกลัวเสียงเข้าอ่ะ
มึงถ้ามึงไม่ไม่มึงมึงมาฟังก่อนถ้ามึงเห็นภาพที่กูเห็นอ่ะมึงจะเข้าใจว่าเป็นพี่บีมมึงเข้าใจกูไหม
กูไม่รู้แต่กูขำมึงมากเลยเมื่อกี้
เออกูนึกว่าอูหันหรือใครเถียงเอาเถียงเอาอยู่
แบบว่า แบบว่าไม่มีโอกาสเถียงเลย
คือแบบ ไม่จังหวะจังหวะคือ Lambo Ya กำลังสลับสวิตช์กูก็เลยไปดูไงว่าสลับจริงไหมแล้วที่เนี้ยกูก็โดนฆ่าแล้วพี่บีมวิ่งเข้ามาอีกทีจังยังไงอะ Lambo Ya ยังไงก็โป๊แตกอะเมื่อกี้
ใช่เพราะว่านาง
แต่มึงไม่ให้พี่บีมพูดสักคำเลย คือต่อหน้าต่อตาเขาเลยเว้ยเมื่อกี้
พี่คิดว่าอีพลอยเป็นแน่ๆพลอยเป็นแน่
คือกูคิดว่ามึงเป็นแน่เลยมึงออกตัวขนาดเนี้ย
ฆาตกรคือลอยตัวเลยอ่ะสบายเลย
คือเอาจริงเมื่อกี้
แลมโบย่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรเลยอะ
เมื่อกี้ถ้าคือคนเหลือเยอะก็คือโบยพลอยต่อได้อะ
ไม่แล้วแบบว่า ตอนโหวตไม่มีใครสงสัยฟ้าเลยนะ ไม่มี
คือแบบ Lambo Ya นี่คือแบบ
พี่เจนเต็มสูบ
นั่งจิบกาแฟสบายเลยอะ
รู้พี่เจนแบบรับรับรับเต็มมาก